สวัสดีสวัสดีครับคุณพึ่งคุณจีนและท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการลงพื้นที่ณขณะนี้คือคือฝ่ายรัฐบาลหรือกองทัพเนี่ยก็พยายามจะชี้แจงบอกว่าในเมื่อทางฝั่งกัมพูชาเขาเป็นคนที่จะเริ่มในไม่ว่าจะเป็นการละเมิดการหยุดยิงหรือว่า เอ่อเริ่มการโจมตีมาก่อนดังนั้นความปลอดภัยเนี่ยเขาก็เลยสามารถนำตัวแทนของเขาทางฝั่งเขาลงพื้นที่ไปได้ก่อนแต่ฝั่งเราเนี่ยไม่มั่นใจถึงความปลอดภัยของทีมที่จะลงไปดังนั้นก็เลยช้ากว่าถ้ามองในแง่นี้ถือเป็นคำอธิบายที่พอจะรับฟังได้ไหมคะ
ก็ก็ฟังได้ครับเพราะวันที่เมื่อวันวันที่เขาฝั่งกัมพูชาเขาพาไปเนี่ยเงียบหมดเลย
อืม
อืม
ค่ะ
<laughs> ส่วนส่วนฝั่งเราเนี่ยก็ก็คนที่เริ่มในการโจมตีเป็นฝั่งกัมพูชานั้นก็มีความเสี่ยง
ค่ะ
แต่ช่วงนี้ผมเชื่อว่าเขาจะไม่ทำอะไรแล้วครับเพราะเขารอประชุม
อืม
จี บี ซี นะครับว่าจะทำอะไรอาจจะถ้าจะมีเมื่อกี้ก็มี
ค่ะ
ประชาชนเนี่ยเขารู้สึกเป็นห่วงบ้านอะไรต่างๆผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่า
อืม ค่ะ
เขาจะเริ่มต้นตอนกลางคืนแล้วจะถ้าจะมีการปะทะกันจริงเนี่ยนะครับจนถึงสายๆดังนั้นช่วงบ่ายไปแล้วเนี่ยยังไงก็กลับบ้านกลับบ้านได้แล้วก็กลับมาที่ปลอดภัย
อืม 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 ค่ะ
นะครับกลางคืนก็จะอยู่แค่นั้นเองครับ
ค่ะแต่ว่าในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะจะทำยังไงให้เราได้ประโยชน์มากที่สุดจากการนำคณะทูตซึ่งก็ค่อนข้างจะเยอะมากเลยในการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ
ความแตกต่างนะครับ ที่กัมพูชาเนี่ยเป็นทูตทหารซึ่งจริงๆทูตทหารเนี่ยทางกองทัพบกเขาเคยเชิญมารอบหนึ่งแล้วของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็จบไปรอบหนึ่งแล้วล่ะซึ่งเขาจะแค่บันทึกและนำเรียน
ค่ะ
เสนอกลับไปที่ประเทศของเขาแต่ของเราเนี่ยจะเป็นทั้งระดับทูตเอง
ค่ะ
ค่ะ
ระดับอุปทูต
ค่ะ
ระดับผู้แทนก็นักจะเป็นผู้แทนฝ่ายการเมือง
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือมีสื่อมวลชนจากสำนักข่าวต่างประเทศ
ค่ะ
อืม
ตรงนี้แหละครับจะเป็นตัวที่แพร่กระจายและจะเป็นข่าวไปทั่วโลกสิ่งที่เราต้องการก็คือพาดหัวข่าวครับ
ค่ะ
อืม
ไอ้ตัวพาดหัวข่าวนี่จะทำให้ผู้นำประเทศต่างๆที่เขาดูข่าวหรือติดตามข่าวเนี่ยเขาจะเข้าใจประเทศไทยมากขึ้นแล้วเวลาที่เขาได้รับเรียกว่าการสร้างสิ่งแวดล้อมต่างๆให้เขาเข้าใจประเทศไทยแล้วเนี่ยการเจรจาการพูดคุยการตกลงอะไรต่างๆในอนาคตเนี่ย หรือแม้กระทั่งเราที่จะทำการร้องเรียนไปยังที่ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยก็จะมีน้ำหนักคนก็จะเชื่อ เชื่อไปเชื่อไปก่อนนะแล้วค่อยไปดูเอกสารที่หลังซึ่งเรื่องนี้ทางกัมพูชาก็เคยทำได้ได้ได้ผลมาในช่วงแรก
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่กำลังจะมีปะทะอะไรต่างๆเนี่ยคนก็เชื่อไปก่อน
ค่ะ
อืม
แต่หลังจากนั้นก็มียูทูบเบอร์มีอินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆที่เป็นชาวต่างชาตินะช่วยกันพูดให้เรา
ค่ะ
แล้วก็ทางรัฐบาลก็ตามเอาข้อมูลไปให้ก็ถือว่าตอนนี้เราไม่เสียเปรียบดีกว่าเพราะเรา
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าฟังฟังดูแล้วรู้สึกจะเสียกำลังใจใช่ไหมว่าเขาไปไกลกว่าเราอะไรต่างๆจริงเขาไปเขาไปเร็วกว่าเราจริงๆเพราะเขาวางแผนไว้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขามีเขาเรียกว่าเงินใต้ดินเยอะ
อืม
อืม
มันสามารถระดมคนได้เยอะ
ค่ะ
เรานี่ก็ต้องไปเราก็พยายามสู้เขาตอนนี้ก็ถือว่าได้เปรียบแล้วครับไม่เสียเปรียบหรอกครับ
ค่ะและนอกจากการที่ไทยนั้นเรานำคณะทูต
ค่ะ
อุปทูต แล้วก็สื่อมวลชนต่างชาติเนี่ยเดินทางลงไปดูเพื่อที่จะสร้างภาพ เพื่อที่จะให้เห็นภาพเราว่าเรานั้นถูกกระทำอย่างไรบ้าง นอกจากที่จะเอ่อดำเนินการในส่วนนี้แล้วควรจะมี ยุทธวิธีหรือว่าดำเนินการอย่างไรเพื่อให้สายตาของเราเนี่ยในนานาชาติมองเราในในมุมที่ถูกต้องมากขึ้นนะคะ
ถ้าจะเอาเป็นทางการเลยเนี่ยก็จำเป็นจะต้องยื่นยื่นข้อเรียกร้องหรือข้อการฟ้องไปที่ ศาลอาญาระหว่างประเทศครับอันนี้จะเป็นข่าวคือเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเขาเขาโจมตีเราตลอดใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อจะไปขึ้นศาลโลกใช่ไหมเราก็ต้องทำเอาเขาไปขึ้นศาลโลกเหมือนกันมันถึงจะเป็นข่าวไงแต่
ค่ะ
ค่ะ
ศาลโลกที่ว่าคือศาลอาญาระหว่างประเทศ
ศาลอาญา ค่ะ
ในขณะที่ฝ่ายเขาเนี่ยเป็นศาลศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ
อืม
ทำตรงนี้จะเป็นข่าวแล้วคนก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันมีหลักฐานจากที่วันเนี้ยไปดูกันนี่ทุกคนก็เข้าใจอุปทูตก็จะเสนอไปที่
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลตัวเองว่าเห็นกับตาแล้วเป็นอย่างนี้จริงๆอะไรต่างๆเนี่ยคนก็จะสนับสนุนที่สำคัญคือเป็นข่าวว่าฝ่ายเขาเนี่ยได้ละเมิดกติการะหว่างประเทศจริงๆอันนี้สำคัญที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องอื่นผมที่แนวหน้าไม่สำคัญนะถึงที่สุดแล้วเนี่ยสำคัญเรื่องข่าวต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ถ้าผมเปรียบเทียบไป ที่ผ่านมาเนี่ยคือสมัยสงครามเวียดนาม สหรัฐนี่เหนือกว่าเวียดนามเหนือตั้งเยอะชนะในในการรบแต่ว่าแพ้สงครามการเมือง
อืม ค่ะ
เราก็ต้องสู้เขาเรื่องการเมืองครับ
อืม ค่ะ
เรื่องเรื่องพื้นที่จบแล้วยึดได้เท่าไหร่แค่นั้นที่เหลือสงครามการเมืองนะครับตอนนี้แพ้แพ้ชนะกันจะอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เรานำพาคณะทูตกับทางผู้สื่อข่าวไป ก็จะเป็นการแสดงหลักฐานเชิงประจักษ์ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทีนี้ก็มีข้อสังเกตอยู่ว่าใน ในขณะที่ เอ่อ ทางกัมพูชาเนี่ยพาคณะทูตลงพื้นที่ไปเมื่อวันที่ สามสิบ ไปที่ช่องอานมา ซึ่งมันเป็นจุดที่ก็พยายามจะยึดเส้นยุทธศาสตร์กันอยู่ของทั้งสองประเทศด้วย มันมีนัยยะอะไรมากน้อยแค่ไหนไหมคะ กับจุดที่จะพาคณะทูตลงไปนะคะ มันไป ไปอ้างอิงถึงการเคลมพื้นที่ได้ด้วยหรือไม่คะ
คือคือจริงๆตรงนั้นเนี่ยเขาก็เข้ามา หมายจะพูดยังไงดีล่ะก็จริงๆเป็นข้อข้อที่เราก็อ้างสิทธิ์เหมือนกัน
ค่ะ
แต่เขาก็มาสร้างอาคารแล้วก็สร้างอนุสาวรีย์ต่างๆตรงนั้นนะครับมันยังไม่สามารถจะอ้างสิทธิ์ว่าเป็นของใครที่ที่แน่นอน
ค่ะ อืม
ค่ะ
อ่าแต่เขาก็ทำว่าตรงนี้มีชาวบ้านแล้วโดนโดนยิงโดนอะไรต่างๆแล้วตรงไอ้แค่เป็นศาลาตรงนั้นนะเข้าใจว่าเป็นของเขายิงปืนใหญ่ตกเองนะ
ค่ะ อืม
อ่าแต่เขาก็มาบอกว่าเราเป็นคนยิงอะไรต่างๆอ่าก็ดังนั้นคือไม่ต้องห่วงเขาละครับถ้าดูตัวของผู้ช่วยทูตที่ยืนอยู่ทั้งหมดเนี่ย
อืม เราเป็นคนทำอืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่ามีคนที่กระ กระกระตือรือร้นที่จะฟังจะอธิบายหรือจะขยับตัวเนี่ยน้อยมาก
อืม
ส่วนใหญ่จะฟังเฉยๆถ้าสังเกตภาพนะครับลองลองเอาภาพดูสิครับมาดูใหม่สักรอบรีรันก็ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นั่งเทียบดูแล้วมาเทียบกับวันนี้นะ
ค่ะ
ที่ทูตเข้าไปแล้วเอาภาพสองภาพเนี่ยมาเทียบผมยังไม่เห็นว่าทูตวันนี้จะเป็นยังไงนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็พวกผู้ช่วยทูตฐานเป็นยังไงลองลองเทียบภาพดู
อืม
ค่ะ
เราจะรู้ว่าเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบแล้วคน
อืม
นานาอารยประเทศเนี่ยเขาเชื่อเราหรือไม่
ค่ะ
เราก็เอาน้ำหนักมาดูว่าส่วนใหญ่คิดยังไงเอาแค่จำนวนที่มาและเป็นระดับของทูตนะ
ค่ะ อา
นี่ก็ต่างแล้วจริงไหม
ค่ะ
ซึ่งของเขาเนี่ยทูตเขาอาจจะสงวนท่าทีใช่ไหมครับสังเกตไหมแต่อันเนี้ยมันเป็นทูตอุปทูตอะไรต่างๆแล้วก็ฝ่ายการเมืองเขาไปเนี่ยก็แสดงว่าเขาเขาเขาเชื่อเรามากกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
โดยพื้นฐานแต่นี่ก็เลยแต่ว่าเราจะแสดงหลักฐานได้แค่ไหน
ค่ะ
อืม
อืม
หลักฐานนี้ก็ต้องไปเข้าเรื่องของไอ้อาชญากรสงคราม
ค่ะ
โรงพยาบาลอย่าลืมนะนะโรงพยาบาลอย่าลืมโรงเรียนอย่าลืมแล้วก็
ค่ะ
ตามเมืองทมเขายิงมาเนี่ยเรามีภาพไหมอ่าอันนี้
ค่ะ
ต้องอย่าลืมเสนอให้เขาเห็น
อืม
อืม
มันจะได้เข้าองค์ประกอบความผิดครับ
ค่ะก็คือเรียกว่าก็ทำทุกทางนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ เอ่อ เวทีโลกเนี่ยได้เห็นว่าเราเนี่ยดำเนินการอย่างไรบ้างที่ผ่านมา แต่ว่าถ้ามองไปข้างหน้าในเรื่องของการประชุม จี บี ซี ที่จะมีขึ้นนะคะ ในวันที่ สี่ สิงหาคม ที่ตอนนี้เนี่ย เอ่อ ล่าสุดเนี่ยกัมพูชาก็ตอบรับข้อเสนอแล้วนะคะ ที่จะไปพูดคุยคือที่ประเทศมาเลเซีย มองตรงจุดนี้อย่างไรบ้าง ไทยน่าจะได้รับประโยชน์ยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณไปที่สภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับที่ได้ตัดสินใจ คุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลจนกระทั่งย้ายที่คือถ้าเราไปที่กัมพูชาเนี่ยเราเสียเปรียบเพราะตอนนี้มันมีความขัดแย้งกันอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราเหมือนกับเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นอาณาเขตของเขาอ่ะ
อืม
เราจะขยับตัวได้ยากถ้าไปที่พื้นที่เป็นกลางเนี่ยเราก็สามารถที่จะขยับตัวได้เยอะนะครับถามว่าต้องการอะไรนะครับผมก็จริงๆก็มีการประชุมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
ค่ะ
กรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยก็ก็ตรวจสอบแล้วก็จริงก็คือว่าจะพยายามให้มีการถอนกำลัง
อืม
ส่วนใหญ่ออกไป มันจะได้ไม่เกิดการปืนลั่นปืนปะทะกันอีกเพื่อสร้างความปลอดภัยกับประชาชน
ค่ะ
ดังนั้นหลังจากวันที่เจ็ดเนี่ยถ้ามีการตกลงได้ดีกำลังที่ว่าไปเสริมเข้ามาเสริมเข้ามาอยู่เนี่ยก็จะถอยออกไป พอถอยออกไปการเผชิญหน้าก็จะลดลงกำลังที่อยู่ในพื้นที่ทั้งสองฝ่ายก็จะเป็นระดับ กำลังประจำถิ่นเช่นตำรวจตระเวนชายแดนทหารพรานต่างๆเหล่านี้ทั้งสองฝ่ายมันก็จะลดความตึงเครียดลงประชาชนก็น่าจะกลับพื้นที่กลับบ้านได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ท่านพลโทพงศกรรอดชมพูนะคะ ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรที่ก็ชี้ให้เห็นนะว่าณขณะนี้เนี่ยถึงเราจะไปช้าแต่ดูตอนนี้เนี่ยไม่ได้เสียเปรียบละในเรื่องของการทูตหรือว่าการเมืองระหว่างประเทศนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าไปในครั้งนี้เนี่ยชัดเจนว่าคงจะมีหลักฐานเชิงประจักษ์ให้เขาเห็นแล้วว่าสถานที่ที่เสียหายจริงๆเนี่ยก็มีทั้งโรงพยาบาลมีทั้งบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่ทำกินของประชาชนด้วยนะคะ แล้วก็การลงไปเนี่ยให้สังเกตท่าทีนะว่าความกระตือรือร้นของคณะทูตของผู้แทนทูตรวมถึงของสื่อมวลชนด้วยเนี่ยในการซักถามในการดูสถานที่เกิดเหตุจะเป็นยังไงบ้างแล้วให้ไปเทียบเคียงกับตอนที่กัมพูชาพาลงไปซึ่งมี
ค่ะ อืม
สิบสาม ประเทศ เอาอย่างน้อยทางเอกอัครราชทูตไปทางผู้แทนทูตไปจำนวนเยอะกว่าเนี่ยมันก็อาจจะแสดงให้เห็นนัยยะทางใดทางหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ก็มีสื่อต่างชาติด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ทางพลโทพงศกรก็บอกว่าถ้าจะว่าดูง่ายๆสุดเลย
ค่ะ
หลังจากนี้เนี่ย หลังจากที่สื่อต่างชาติมาลงพื้นที่แล้ว เราต้องดูว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาพาดหัวข่าว
อ่า
ในหนังสือพิมพ์หรือว่าใน เอ่อ ออนไลน์ของเขาเนี่ยอย่างไรบ้าง
ค่ะ
มีแนวโน้มทิศทางอย่างไร ไอ้ตรงนี้ก็ต้องจับตาต่อไปนะคะ
ค่ะ สิ่งหนึ่งที่แนะนำให้เดินหน้าต่อนั่นก็คือเอาเรื่องไปศาลอาญาระหว่างประเทศเพื่อเอาผิดในเรื่องของการเป็นอาชญากรสงคราม อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่จะสร้างความได้เปรียบในทางการเมืองระหว่างประเทศได้ด้วย